สวัสดีฮะอันนี้มีรหัสกล้ามทองมาแจกนะคือเพิ่งสุ่มได้เลยมาโอเคล่าสุดก็โอ้โห สุดเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเยอะเลยนะฮะของแรแต่ว่าได้อยู่เลยทุกคน แบบสุดๆเลยนะฮะ มีคนถามมาพี่สุ่มเว็บไหนคือเว็บนะคือผมสุ่มอ่ะก็คือว่า มัน ตอนนั้นคือช่องเก่าผมอ่ะมันดังแล้วก็ เขาให้มาเป็นไอ้เนี่ย เป็นสนับสนุนทุกคน แต่ว่ามันสุ่มไม่ง่ายทุกคนกว่าจะได้ แต่เนี่ยผมก็หมดไปเยอะเท่าไหร่ฮะ หมด นิดเดียว โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยหน้ากากแล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะทุกคน โอ้โหดูดิชุดนะฮะอย่างเยอะเลยของแรนี่ก็ถือว่าโอเคเลย มีกล้ามดำกล้ามทองเลยครบเลยทุกคน ของนะเนี่ย โหดนะทุกคนได้เนี่ยไม่เชื่อแดงๆเลย แดงๆซีซั่น9ซีซั่น8อะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแบบว่า ละเอียดละเอียดเลยเลย มีเสื้อซาตามาด้วย ของข้าวทะเลนะฮะทุกคนเนี่ยโอเคหมดแล้วของผู้ชาย มาดูของ มีกางเกงปีกนกด้วยนะฮะกางเกง อะไรยากุซ่าหรือเปล่าเออใช่ ของขั้นนะของแรนะฮะ เนี่ยครับผม กางเกงพี่ตูนนี่ก็ถือว่า ครบเลยทุกคน ขออภัยนะเนื่องจากว่ามันจะค้างนิดนึงนะคลิปอะเพราะว่าอัดใน โทรศัพท์ปกติอัดในคอม เนี่ยทุกคนผมไม่อยากอัดคลิปในโทรศัพท์ไม่ค้าง มันกระตุกอะ โอเคกระเป๋า นี่ถือว่าแรทุกคนตัวเนี้ย เป็นของขั้นนะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ มีคนบอกว่าลงคลิปตะกี้บอกไม่ละเอียดก็รีบทุกคน ผมจะแจกนะขอคนดูครบ สัก700คนนะ ครบ700คนนะเดี๋ยวมาลงรหัสให้ในคลิปเหมือนเดิมเลย ล่มนะทุกคน โอเคไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยเยอะ ของแรไม่เยอะหรอกทุกคนนะ ของแรแต่ว่าเยอะเลยโอเค ถ้าอะไรนี่ก็ ถือว่าของแร พอได้อะถ้าได้อยู่ อันนี้ผมสุ่มได้ก็ยังไม่ได้เข้าแบบว่าดูก่อนเลยนะ มาดูเนี่ย พร้อมก็ดูเลย ถ้าชิบะนี่ถือว่าแรนะทุกคนเข้ามาแล้วก็ไม่เห็นเข้ามาอีกเลย โอเคฮะน่าจะหมดละ มี ขึ้นแรงแกนด้วย เฮ้ยสวยนะตอนนี้นะเซิร์ฟไทยนะเวล72เซิร์ฟไทย ลงไปตะกี้ไม่รู้เซิร์ฟอะไรอะน่าจะอินโดหรือเปล่า ตัวนี้ฮะไทยแน่นอนทุกคน ทุกคนได้ไปก็สามารถเล่นกับเพื่อนคนไทยได้เลย โอเคน่าจะหมดแล้วฮะ skin รถฮะ ไม่ได้บวก stat อะไรก็ เก็บไว้เท่ๆ skin รถ item อะมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยทุกคน กล่องที่ยังไม่เปิด เนี่ยทุกคนดูดิดูแจ็คเก็ตที่ยังไม่เปิดดิ ไปดู skin ปืนทุกคน โอ้ M4 พอได้อยู่นะ M4A1 อะ โอเคมีสกาไททันแล้วก็ มีไอ้เนี่ย skin หน้าไม้กระโหลกด้วยทุกคน โอเค skin ผมก็จบคลิปแค่นี้ไปแล้วบ้ายทุกคนนะ แต่ว่าผมขอฆ่าตัวนี้ทุกคน ไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้า